เมื่อไหร่จะมีกล้องกันสั่นกับเขาวะเนี่ย ซื้อกล้องสิ
S
S23
มาเอาตรงนี้ให้แจ็คได้เราวี
ไม่ให้
เขาไปใช้คุ้มแล้วช่วยต้องซื้อใหม่แล้วแหละ
วี
มันใช้ระบบ AI ประมวลผลแน่เลยมันทำมันถ่ายดวงจันทร์ชัดจังวะ ไอ้ตายบอกมันใช้ AI มาวางเลย
มันมี AI เหรอ
คือตอนนี้นะคะทุกคนพวกเรา3คนนะคะกำลังจะไปกินข้าวกลางวันกันที่ หมู่บ้านแม่ตาลน้อยนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านใกล้กับที่ทำงานของเราเองนะคะ เส้นทางก็ค่อนข้าง คดเคี้ยวเยอะเลยนะคะเพราะว่า ที่ทำงานเราก็ติดเขาเนาะก็หนทางมันก็เลยแบบ ต้องแบบคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่คนจอดถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ดอกอะไรเนี่ยเหลืองอินเดียกำลังบานพอดีเลยค่ะ เราจะเร่งความเร็วกันไปเร็วๆเลยนะคะ นี่ภาพนี้เราอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าหมอกควันที่ลำปางนั้นแบบว่า ขาวโพลนไปเลยนะคะทุกคนก็คือติดอันดับค่ะติดอันดับ1 ใน 5ของประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ เห็นยอดเขาไหมคะ ยอดเขาแทบจะไม่เห็นอะขาวหมดเลย ไม่รู้จะเผาอะไรกันนักกันหนา ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เป็นร้านประจำของพวกเราชาวแก๊งเลย มันใกล้ที่ทำงานเนาะก็จริงๆก็ไม่ได้ใกล้มากนะแต่ว่า รถมันไม่เยอะการเดินทางก็เนี่ยค่ะชิลๆยาวๆไป แล้วก็ร้านเนี้ยมี signature ของมันก็คือหมูเปื่อย เพื่อนเราชอบสั่งกะเพราหมูเปื่อยบ้าง ก๋วยเตี๋ยวหมูเปื่อยบ้างนะคะ จริงๆอ่ะเราเตรียมกับข้าวไปแล้ว แต่เราก็ชอบไปกินร้านนั้น เราไปเอาบรรยากาศด้วยบรรยากาศดีด้วยค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะคือหน้าตากับข้าวที่พวกเราเตรียมมา จริงๆก็เตรียมมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ชอบมากินข้าวร้านนี้มาเอาบรรยากาศ นี่แม่เราก็ห่อผัดมะเขือยาวมาให้เพื่อนเราก็ห่อน้ำพริกอ่องมาดูจานค่ะ
อื้อหือจาน VIP ค่ะ
จานแบบว่า VIP มากเลยค่ะ
น้ำพริกอ่องน้ำพริกอ่อง
เนี่ยค่ะทุกคนเราจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ก็จะรายล้อมไปด้วยภูเขานี่ แล้วก็ร้านเนี้ยจะอยู่ริมทางรถไฟ ซึ่งรถไฟสายนี้ก็จะไปเชียงใหม่ด้วย
บอกเข้าหูมาก็
อันนี้เราก็สั่งกับข้าวเพิ่มนะคะ ก็เป็นเกาเหลาลูกชิ้นหมูค่ะ
เราจะสั่ง
นี่นะคะเราก็ให้ดูบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าบาน่านะคะ อันนี้ก็อยู่ริมน้ำแต่ช่วงนี้น้ำแห้งค่ะ จะไม่ค่อยเห็นน้ำหญ้าบาน่านี่เกษตรกรแถวนี้เขาก็ปลูกไว้เลี้ยงช้างนะคะ เอาไว้ส่งอาหารช้างให้กับที่ทำงานเราด้วยค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะทุกคนก็ได้เวลากลับไปทำงานที่เรารักกันแล้ว
สวยละ
เฮ้ยไปแล้ว ข้ามมา
จุดนี้นะคะก็จะผ่านสถานีรถไฟแม่ตาลน้อยค่ะ ตอนแรกก็ลังเลกันว่าเฮ้ยจะลงไปถ่ายรูปกันไหม สรุปก็ไม่ลงจ้า เพราะเดี๋ยวกลับไปทำงานรอบบ่ายไม่ทันค่ะ เห็นอะไรไหมคะทุกคน สองข้างทางนี่ ยังมีรอยไหม้อยู่เลยค่ะ ก็คือเกิดไฟป่านั่นเอง ก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดหมอกควัน PM 2.5 เยอะที่สุดเลยค่ะลำปางเนี่ย ยังค่ะ ข้าวกลางวันเรายังไม่จบนะคะ เราต้องแวะอีกร้านนึง ซึ่งเป็นร้านขายน้ำค่ะ ร้านประจำของพวกเราเหมือนกัน ร้านนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ห่วงของอ่ะ แล้วก็ราคาถูกสำหรับพนักงานด้วย รสชาติแบบ ถึงเครื่องค่ะ รสชาติเจ้มจน ยกนิ้วให้เลย ติ้ง
ที่โทรแล้วพี่หนุ่ยก็เดินมาแล้วบอกว่าโอ๊ะ
ไม่ทราบ
ซื้อน้ำไม่ค่าไปไหนมา
พี่โทรไปไหน ก็อยู่ข้างล่างไม่รู้เนี่ย
วันตะวาเอ้ยวันไหนวะมาหาวันจันทร์กับวันไหนวะมาหา
แต่ว่าไม่กล้าเปิดอยู่นะ
น่าจะวันจันทร์
วันจันทร์กล้าหยุดไปตามสอ
โทรก้า อ้อยโทรปุ๊บอ่ะอ้อยวางของพี่โทรสวนไปเลย
อ๋อ
ช่วยพี่น้องมารับปีเปลี่ยนละปีบกินชากาแฟละ
สตรอเบอรี่อะไรนะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สมูทตี้
สตรอเบอรี่สมูทตี้เหรอ
อืม
รู้จักคนเยอะไม่เท่าไหร่นะตอนแรกเป็นคุณต้องใช้ตังค์เยอะนะ
สตรอเบอรี่สมูทตี
น่ากินไหมเดี๋ยวตอนเดี๋ยว
ลองชิมแบบนี้หอ
โอเค นี่คือ ชาเขียวคาราเมล เราต้องไปเอาหลอดก่อน
ไม่ใช่คาราเมลด้วยนะ
ใส่คาราเมล
กาแฟคาราเมล
มาลำตะตีคาราเมลเนี่ยนะ
เราต้องมีพวกมี
ชิมก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ
ตังค์ในบัญชีเอาไว้ใส่ซองเป็นแสนว่ะ
แหลมสอง สมได้ฝาก
บอกไปอ่ะ
แหลมสองชิม อันนี้ค่ะ
ชิม
ก็ที่เป็นบัญชี
เราสั่งอะไร
บริยาเอาเลย
ชาเขียวธรรมดา
เอาผมคน
เออไอคาราเมลมาติดอันนี้เหี่ย
ยายลำไยจะได้ แบบง่อม
น้องใส่ไปในฮันละ
เอาสกล
แบบนี้ก็แบบฮันต่าง
เงินเพื่อน
กันใช่ไหม
อันนี้บอกคอยสาบนม แต่แบบห้าน่ะสาบนม
แม่ แม่ก็
แบบนี้มันบอกคอยสาบนมอ่ะ
คนแรกที่ผมนี่เป็นเราต้องเอาของพวกไหนที่สองเลยคนที่ได้อะ ใจผมดีผมหน้าห้องก่อน คนที่สองมานี่ขอโทษพี่ผมของคุณพี่ครับนะ ให้มันใจเบาไปเลยแหละ
มันชาเขียวอยู่ก้น
ครับเมื่อไหร่คนที่สาม ครับ
ค่ะทุกคนจบภารกิจ1วัน <laughs> 1วันวันนี้เรามารีวิว การ ไปกินข้าวกลางวัน กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆทีมงานเดอะแก๊งทีมงานว่าเราไปกินข้าวที่ไหน บางทีเราก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆค่ะ มีที่ไกลกว่านั้นอีก แต่ว่าเราต้องไป ต่อรถยนต์ไปอ่ะ เพราะว่ามันไกลไป เอามอเตอร์ไซค์ไปนี่แบบ หน้าแหมแก้มไหม้หมด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย